สวัสดีค่ะ Meritland แดนบุญกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาเติมบุญกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ เนื่องในวันนี้วันพระมีญาติธรรมมาร่วมสั่งสมบุญกัน บรรยากาศคึกคักมากค่ะ ดูนั่นสิคะพี่เชฟแจงกำลังใส่ใจตั้งใจทอดปลาส้มแสนอร่อย หน้าตาดีสุดๆเลยค่ะ ประณีตมาก เนื้อปลาชิ้นพอดีคำ สวยงามทั้งถาดไม่มีที่ติเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาของให้น้องๆกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเตรียมจัดถวายพระและสามเณรช่วงเพลนี้ เมนูผัดผักนี้ก็รสชาติดีงามมากเลยค่ะ นั่นค่ะพี่ๆเตรียมของมาทำบุญเป็นคันรถเลย เตรียมขนมถวายพระกันต่อค่ะ
ขนมปังนี้นะคะ เป็นขนมปังเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่ใส่สารกันบูดแล้วมีเมนูสลัดโลนะคะ เมนูสุขภาพนะคะ แล้วก็มีเมนูขนมหลาย ๆ อย่างนะคะ มีกัลยาณมิตรหลายท่านนะคะ ตั้งใจมาเอาบุญที่นี่นะคะ ที่ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วมีพระภิกษุสามเณรถึง100 กว่ารูปนะคะ มาเอาบุญด้วยกันค่ะ
สาธุปลื้มกับพี่แดงและพี่ๆในทุกๆบุญด้วยนะคะ เราจะไปร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานกันค่ะ เมื่อได้ถวายสังฆทานแล้วเราก็เข้าสู่โหมดแห่งความสงบ พบความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม และต่อด้วยการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่บรรพชนผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ เสียงทอดลูกชิ้นเรียกแขกมาแต่ไกลเลยค่ะ วันนี้เจ้าของวันเกิดเป็นเจ้าภาพถวายลูกชิ้นทอด แด่พระและสามเณรทั้งคันรถเลย แถมยังเลี้ยงญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ด้วยค่ะ สาธุนะคะ เราไปถวายภัตตาหารพระกันนะคะ
อายุวัณโณสุขัง พลังขอให้คุณโยมมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาวปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย มีสมบัติจักรพรรดิตัดไม่พร่องหรือกินเหลือใช้ได้สร้างบุญบารมีไปนานๆ เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาคราวใดขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
บุญบารมีที่ทุกท่านได้พร้อมใจตั้งใจ จะเตรียมภัตตาหารหวานคาวน้อมนำมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในวันนี้ ให้ทุกท่านจงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญก้าวหน้าในภารกิจหน้าที่การงาน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่บัณฑิตนักปราชญ์เป็นกัลยาณมิตร
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้ Meritland แดนบุญจะพาทุกคนมาเติมบุญแบบนี้กันอีกค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกความปลื้มในงานบุญจากเรานะคะ